กันอย่าพลาด Coffee Prince เวอร์ชัน Thai
เย้
อย่าไปต้องเปรียบเทียบอยู่แล้วโอ้ยเวอร์ชันเกาหลีเป็นอย่างนี้เวอร์ชัน Thai ใครจะมาเล่นเป็นพระเอกไม่ต้องเปรียบเทียบนะ
ไม่ต้องหรอกอืม
แต่สำหรับเนื้อหาเพลงที่มาประกอบก็สำคัญเหมือนกันนะคะบ่อสของเราค่ะคุณบอยก็ได้ปึ่งมาแล้วว่าเพลงนี้แหละที่จะให้มาร้องค่ะ
ค่ะ ใช ให้คนนี้ร้องค่ะ
มาอัปเดตความคืบหน้าซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชัน Thai เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในร้านกาแฟกันต่อ สัปดาห์นี้จะพูดถึงเพลงที่มาใช้ประกอบซีรีส์ค่ะ ซึ่งพี่บอยอรรถพลณบางช้างผู้ดูแลการผลิตได้เลือกเพลงได้รักเธอก็พอแล้วของจักราวุธแสวงผล ส่วนทำนองเป็นของพี่โอมชาตรี เสียงร้องของแพลว AF8 มาใช้ค่ะ
หรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราว
เพลงที่เอามาก็คือเป็นเพลงของแพรวคือน้องแพรวก็เป็นรองชนะเลิศใน AF8 เพลงชื่อได้รักเธอก็พอแล้วนี่เดี๋ยวก็คงจะเปิดออกมานิดๆให้ฟังนะฮะเพลงนี้ เปิดแล้วตรง เนื้อร้อง มันตรงความรู้สึกของนางเอก ถูกไหมฮะ คือนางเอกเนี่ย ในเรื่องเนี่ย เหมือนกับพระเอกไม่รู้อะพระเอกเนี่ยเป็นนึกว่าคือก็คิดว่าก็นางเอกเป็นผู้ชายอยู่ดีแต่ว่ามีความรู้สึกว่าทำไมไปอยู่ใกล้ๆผู้ชายคนนี้แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านางเอกรู้ถูกไหมฮะเพราะว่านางเอกเป็นคนปลอมเข้าไปก็รู้เพราะฉะนั้นเพลงได้รักเธอก็พอแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกดราม่าที่เกิดจากใจของนางเอกที่พูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสกอร์ที่เข้า
จะมีพรุ่งนี้ของฉันหรือเปล่าและเธอจะรักฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่คำถามไม่ใช่เรื่องราวที่อยากจะรู้ แค่มีตรงนี้ฉันได้ยินอยู่ไม่ไกลจนเกินเฝ้าดู ยังได้เจอ ได้รักเธอก็พอแล้ว
ด้านผู้กำกับหนุ่มไฟแรงนะคะคุณยงทรงยศก็พูดถึงนางเอกสาวแม็กซีนอินทพรว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากค่ะ
แม็กซี่เนี่ยโดยส่วนตัวรู้สึกว่าผมเชื่อว่าน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์หมายถึงว่าอยู่ในกล้องแล้วเขาก็รู้สึกว่า charming แล้วก็ไม่เราจะไม่รู้สึกว่าแม็กซี่จะแบบมีความกังวลในเรื่องมีกล้องมาจับเขาอยู่เลยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากในกล้องอะไรเงี้ย
สาวแม็กซีนอินทพรหนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ ก็บอกว่าไม่อยากให้คนดูเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเกาหลีค่ะ
ก็อยากให้คนดูอย่างเปิดใจนะคะไม่อยากให้เปรียบเทียบอะค่ะก็นี่ก็เป็นรีเมคสไตล์ Thai ค่ะไม่อยากจะเปรียบเทียบอะค่ะว่ามันแตกต่างมากหรือน้อยแต่ก็แค่เหมือน ก็จะคงพล็อตเรื่องเดิมอะค่ะก็คงต้องมีทั้งกระแสดีกับไม่ดีค่ะก็หวังว่าอยากจะให้ คนดูสนุกกับมันนะคะแค่นั้นก็น่าจะโอเคแล้ว
นะคะ
ก็ติดความเคลื่อนไหวของซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชัน Thai ที่ทุกคนรอคอยได้ในรายการ True Insight ทุกวันพฤหัส เวลา 2 ทุ่มทาง True Vision ช่อง 61 เนี่ยแหละค่ะ